หลังจากที่พืชนะคะมีการปฏิสนธิแล้วก็จะเกิดเมล็ดพืชขึ้นมานะคะ เมล็ดพืชมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ไปสู่ระยะสปอโรไฟต์เป็นอย่างมากเลยนะคะ ดังนั้นนะคะเรามาทำความรู้จักเมล็ดพืชให้มากขึ้นกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอลำดับที่ 4 นะคะที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ของพืชดอกนะคะ วันนี้พี่จะมาอธิบายนะคะลงลึกนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเมล็ดของพืชกันค่ะ ไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักโครงสร้างของเมล็ดพืชกันก่อนนะคะ ถ้าน้องๆจำได้นะคะ เมล็ดพืชเนี่ยก็เกิดจากการที่ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะนิวเคลียสของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้กับนิวเคลียสของเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียเขาผสมกันนะคะ เกิดการปฏิสนธิกัน ปฏิสนธินะคะ อันแรกเนี่ยก็จะเกิดจากสเปิร์มนิวเคลียสตัวที่1นะคะไปรวมกับเซลล์ไข่ก็เกิดเป็น embryo นะคะก็เจริญเติบโตไปเป็นต้นอ่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวสเปิร์มนิวเคลียสอีกอันหนึ่งนะคะ ก็ไปผสมกับโพลีนิวคลีไอก็กลายเป็นเอนโดสเปิร์มนั่นเอง ทีนี้นะคะตัวที่ทั้งหมดนี้จะเรียกว่าเป็นเมล็ด แล้วภายนอกที่ห่อหุ้มเมล็ดก็คือเปลือกหุ้มเมล็ดก็คือส่วนของ ผนังของ ออวูนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาดูก่อนนะคะ ตอนนี้พี่ยกตัวอย่างโครงสร้างเมล็ดเนี่ยนะคะ ที่นำมายกตัวอย่างก็คือเมล็ดถั่วนั่นเองนะคะ ทางซ้ายมือเนี่ยก็คือด้านนอกนะคะ ส่วนทางขวามือคือผ่าเมล็ดถั่วออกมาแบ่งครึ่งนะคะ ก็จะเห็นด้านเนื้อด้านในจะมีสีอ่อนกว่านั่นเอง โครงสร้างแรกที่เราต้องรู้จักก็คือ seed coat หรือว่าเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ เปลือกหุ้มเมล็ดก็คือเจริญเติบโตมาจากผนังของออวูนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเนื้อเยื่อ2ชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็นผนังหนา ถ้าน้องๆดูข้างในเห็นไหมคะ เป็นผนังหนามากๆเลยแข็งแรงนะคะ เอาไว้ปกป้องนั่นเอง ส่วนชั้นในก็จะเป็นแค่เยื่อบางๆเท่านั้นนะคะ ทีนี้นะคะ บริเวณด้านข้างของตรงเปลือกหุ้มเมล็ดเนี่ยจะมีปุ่มนูนๆออกมาเล็กๆ อันนี้นะคะ ปุ่มอันนี้นะคะเขาเรียกว่าไฮลัม ตรงนี้นะคะ เรียกว่าไฮลัม ไฮลัมเนี่ยนะคะจะเป็นส่วนที่หลุดออกจากรังไข่ อย่าลืมนะคะว่าเมล็ดข้างนอกสุดก็คือออวู ออวูอยู่ในรังไข่อีกทีนึง เขาจะต้องหลุดออกมาจากรังไข่ มันก็เลยมีส่วนเนี้ยนะคะโผล่ออกมานะคะ แล้วข้างๆไฮลัมเนี่ยมักจะมีรูเล็กๆเสมอ รูเล็กๆนี่ก็คือรูของไมโครไพล์นั่นเอง จำได้ใช่ไหมคะว่าไมโครไพล์เนี่ยเขามีหน้าที่อะไรบ้าง หน้าที่แรกเลยก็คือหน้าที่ตอนที่เกิดการปฏิสนธิ ก็คือพาเป็นช่องที่นิวเคลียสนะคะของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะเข้าไปเจอกับนิวเคลียสของเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเอง อันนี้คือหน้าที่ของไมโครไพล์ตอนแรก แล้วพอเขาเจริญเติบโตมาเขาก็ยังอยู่นะคะเขาก็ยังอยู่ ถ้าเมื่อยังอยู่เนี่ยหน้าที่ต่อไปของเขาก็คือเพื่อให้รากแรกเกิดงอกออกมาได้ตรงนี้นั่นเอง ดังนั้นถ้าถามว่าไมโครไพล์มีหน้าที่ทำอะไร มี2อย่างคือ เป็นช่องที่ทำให้เกิดการปฏิสนธินะคะแล้วก็เป็นส่วนที่รากแรกเกิดจะงอกออกมานั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเราพูดถึงหน้าที่ของเปลือกหุ้มเมล็ดทั้งหมดแล้วเนี่ยเปลือกหุ้มเมล็ดก็จะทำหน้าที่ปกป้องป้องกันอันตรายนะคะแล้วก็ป้องกันการสูญเสียน้ำรวมถึงป้องกันการเข้าออกของสารบางชนิดที่ไม่พึงประสงค์นะคะเพื่อจะทำให้นะคะสิ่งที่อยู่ภายในเมล็ดเนี่ยเติบโตออกมาเป็นต้นใหม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ส่วนต่อมาเราก็เข้าไปอยู่ในเมล็ดและภายในเมล็ดนะคะเราเรียกส่วนประกอบทั้งหมดในเมล็ดนี้เรียกรวมๆกันว่า embryo นั่นเองเพราะว่าจะเป็นส่วนที่จะเติบโตไปเป็นต้นอ่อนนะคะไปเป็นต้นอ่อนนะคะ ทีนี้นะคะจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างอันแรกก็คือใบเลี้ยงนะคะใบเลี้ยงคือส่วนนี้ค่ะนะคะส่วนสีออก เนื้อส้มๆอันนี้นะคะเรียกว่าส่วนของใบเลี้ยงภาษาอังกฤษเรียกว่า cotyledon นะคะ cotyledon นั่นเองนะคะทีนี้พืชเนี่ยจะมีใบเลี้ยงอยู่2แบบคือแบบใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงคู่นะคะถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่จะเป็นใบเลี้ยง2ใบนะคะถ้าเขางอกออกมาแล้วเราจะเห็นว่าเขาจะเป็นใบเลี้ยง2ใบหนาอวบเอาไว้สะสมอาหารก็คือบริเวณนี้นั่นเองดังนั้นเนี่ยต้นอ่อนนะคะที่ embryo ที่อยู่ในเนี้ยนะคะที่เจริญเติบโตเป็นต้นอ่อนเขาก็จะกินอาหารจากใบเลี้ยงนั่นเองแต่ถ้าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเขาจะมีใบเลี้ยงแค่ใบเดียวแล้วก็บางเล็กมากแทบจะไม่มีอาหารสะสมเลยดังนั้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะคะเขาจะกินอาหารโดยใช้เอนโดสเปิร์มแทนน้องๆจำได้ไหมคะเอนโดสเปิร์มก็เกิดจากสเปิร์มของสเปิร์มนิวเคลียสนะคะของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ไปผสมกับโพลีนิวคลีไอนะคะของเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียแล้วก็ได้เป็นเอนโดสเปิร์มนั่นเองนั้นถ้าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะ ได้รับอาหารจากเอนโดสเปิร์มนะคะ แล้วก็มีส่วนต่อมานะคะก็คือส่วนที่อยู่เหนือใบเลี้ยงขึ้นไปส่วนนี้นะคะ epicotyl ก็จะเจริญเติบโตไปเป็นลำต้นใบแล้วก็ดอกนะคะ ส่วนต่อมาก็คือส่วนใต้ใบเลี้ยงนะคะเรียกว่า hypocotyl นะคะตอนนี้ก็จะเจริญไปเป็นส่วนหนึ่งของต้นนั่นเองนะคะส่วนต่อมาอีกอันหนึ่งคือ ยอดแรกเกิดอันนี้เป็นยอดเห็นไหมคะยอดแรกเกิดจะอยู่ใต้ของ hypocotyl ลงมาอีกนิดหนึ่งนะคะเรียกว่า plumule นะคะ plumule เรียกว่ายอดแรกเกิดนั่นเองและส่วนสำคัญเลยที่จะออกมานะคะอันดับแรกนะคะออกมาจากรูไมโครไพล์นี่แหละก็คือ radicle หรือว่าส่วนที่เป็นรากแรกเกิดนั่นเองนะคะส่วนนี้นะคะจะงอกออกมาเห็นไหมคะเพราะว่าเขาอยู่ชิดกับรูไมโครไพล์เขาจะงอกออกมาส่วนแรกเลยอันนี้ก็คือโครงสร้างของเมล็ดนะคะโดยพี่ยกตัวอย่างเป็นเมล็ดของถั่วนั่นเองนะคะจะมีโครงสร้างแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะแล้วเมล็ดมีการงอกได้ต้องใช้ปัจจัยอะไรบ้างที่เขาจะงอกขึ้นมาได้นะคะปัจจัยในการงอกนะคะก็จะมี 1 2 3 4 5 ปัจจัยหลักๆด้วยกันปัจจัยแรกคือตัวเมล็ดเองนั้นต้องมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายเมล็ดจะต้องยังไม่ตายไม่ตายหมายความว่าเขามีการหายใจอยู่มีการ หายใจกินอาหารอยู่ภายในต้นอ่อนกินอาหารอยู่ภายในได้แต่ถ้าเมล็ดที่เก็บไว้นานจนเกินไปนะคะไม่มีการนำไปเพาะอย่างเงี้ยนะคะจะทำให้เกิดอัตราการงอกต่ำหรือว่าการรอดชีวิตเขาว่าต่ำนั่นเองหรือว่าเขาอาจจะตายแล้วยังไม่มีชีวิตแล้วนะคะ ต่อมาก็คือน้ำนี่นะคะมีผลยังไงทำไมเราปลูกเมล็ดพืชแล้วต้องรดน้ำน้ำจะทำให้เปลือกหุ้มเมล็ดอ่อนตัวเมื่อเปลือกหุ้มเมล็ดที่เขาแข็งๆอ่อนตัวลงเนี่ยนะคะ embryo หรือว่าต้นตัวอ่อนที่อยู่ข้างในก็สามารถขยายแล้วก็เติบโตออกมาได้รวมถึงน้ำเนี่ยจะไปกระตุ้นปฏิกิริยาภายในเมล็ดปฏิกิริยาภายในเมล็ดก็คืออย่างเช่นปฏิกิริยาที่ทำให้เอนไซม์ภายในเมล็ดนี่นะคะทำให้เมล็ดเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้นั่นเองนะคะหรือว่ากระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการสลายสารอาหารนะคะภายในของเมล็ดนะคะต่อมาออกซิเจนค่ะออกซิเจนมีความสำคัญเนาะสิ่งมีชีวิตต้องใช้ออกซิเจนเมล็ดก็เช่นเดียวกันค่ะขณะที่เมล็ดต้องการจะงอกออกมาจากตัว embryo ต้องการจะงอกออกมาเกิดการงอกออกมาเนี่ยจะมีอัตราการหายใจสูงเพราะเขาต้องการเอาออกซิเจนเข้าไปเอาออกซิเจนเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อจะได้สลายสารอาหารที่อยู่ในใบเลี้ยงนะคะหรือว่าเอนโดสเปิร์มเนี่ยกลายเป็นพลังงานให้กับต้นอ่อนนั่นเองนะคะเพื่อจะได้งอกออกมาได้นะคะต่อมาอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิก็มีผลแต่อุณหภูมินี่นะคะก็จะเหมาะสมกับเมล็ดพืชที่ไม่เหมือนกันเมล็ดพืชบางชนิดต้องการอยู่ในที่ที่อุณหภูมิต่ำนะคะ 10-20 องศาหรือว่าต่ำกว่านี้บางชนิดต้องการอยู่ในที่ที่อุณหภูมิสูง 20 องศาขึ้นไปนะคะก็แล้วแต่ดังนั้นเขาถึงได้มีบอกว่ามีพืชเมืองหนาวพืชเมืองร้อนเพราะว่าเมล็ดเขาอยู่ในอุณหภูมิที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะต่อมาแสงแดดค่ะแสงแดดก็เหมือนกันก็ต้องเหมาะสมต่อชนิดของพืชพืชบางชนิดเนี่ยต้องการแสงแดดที่ช่วยในการทำให้เมล็ดงอกได้ดีขึ้นบางชนิดก็ไม่ต้องการแสงแดดขนาดนั้นนะคะ ต่อมาค่ะสิ่งที่เราจะต้องรู้จักคือรูปแบบการงอกของเมล็ดการงอกของเมล็ดนี่นะคะจะมีรูปแบบอยู่2รูปแบบนะคะก็คือเมล็ดที่เป็นใบเลี้ยงคู่กับเมล็ดที่เป็นใบเลี้ยงเดี่ยวงอกไม่เหมือนกันถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่เขาจะชูใบเลี้ยงขึ้นมาเหนือดินอย่างเช่นถั่วต่างๆนะคะง่ายมากคือถั่วอย่างนี้คือใบเลี้ยงต้นอ่อนเขาเกิดมาแล้วแล้วใบเลี้ยงนะคะที่เป็นส่วนใหญ่ๆเลย ในส่วนของเมล็ดเนี่ยก็จะยังอยู่แบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเขาจะฝังใบเลี้ยงไว้ใต้ดินเราจะไม่เห็นนะคะอย่างเช่นพวกข้าวข้าวโพดเห็นไหมคะใบเลี้ยงเขาจะอยู่ใต้ดินตัวส่วนต้นอ่อนเนี่ยเขางอกขึ้นมาเหนือดินแบบนี้นะคะนี่คือรูปแบบการงอกของเมล็ด ต่อมานะคะสภาพฟักตัวของเมล็ดฟักตัวหมายความว่าระยะเวลาที่ทำให้กว่าเมล็ดจะงอกขึ้นมาได้เนี่ยมีปัจจัยหรือมีสาเหตุอะไรบ้างนะคะสาเหตุแรกก็คือเปลือกเมล็ดเองนะคะเปลือกเมล็ดเองนี่นะคะ1เปลือกเมล็ดอาจจะแข็งเกินไปเมื่อเปลือกเมล็ดแข็งเกินไปน้ำก็จะซึมผ่านไม่ได้ซึมผ่านได้ยากทำให้นะคะ embryo หรือตัวอ่อนข้างในเนี่ยเติบโตออกมาเป็นต้นอ่อนได้ยากนั่นเองนะคะก็จะพบในพืชวงหญ้าพวกหญ้าต่างๆพวกต้นตะเคียนนะคะรวมถึงต้นสักด้วยอันนี้จะเกิดภาวะนี้บ่อย หรือนะคะเปลือกเมล็ดนั่นนะคะเปลือกนั้นมีสารพวกคิวทินซูเบอรินหรือลิกนินสารอันนี้เป็นสารที่เขากันน้ำได้เวลาไปเคลือบอยู่ที่เปลือกมากๆนะคะจะทำให้น้ำซึมผ่านไม่ได้ทำให้การงอกของเมล็ดยากขึ้นนะคะอย่างเช่นเมล็ดถั่วต่างๆก็จะเกิดภาวะนี้เยอะนะคะต่อมาคือเปลือกไม่ยอมให้ออกซิเจนผ่าน ออกซิเจนผ่านเข้าไปในเปลือกไม่ได้เมื่อออกซิเจนผ่านเข้าไปไม่ได้นะคะเมล็ดก็ไม่สามารถทำการย่อยอาหารเพื่อเป็นอาหารของตัวอ่อนได้เนาะแต่ว่าสภาวะนี้จะเกิดน้อยนะคะมักจะเกิดในพืชที่เป็นวงหญ้าบางชนิดนะคะ ต่อมาครับมีสาเหตุมาจากตัว MBO ข้างในเมล็ดเองนะคะคือตัว MBO เนี่ยเจริญเติบโตไม่เต็มที่คือเขาเติบโตด้วยตัวเองไม่เต็มที่ทำให้สภาพการฟักตัวของเขานานนะคะจะพบในพวกมะพร้าวนะคะหมากนะคะปาล์มน้ำมันตรงนี้เขียนผิดนิดนึงนะคะขอโทษทีนะคะต้องเป็นมะพร้าววแหวนนะคะ ต่อมาค่ะตัวเอนโดสเปิร์มหรือว่าตัวที่เป็นอาหารของพืชนะคะจะพบมากในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะส่วนนี้จะไม่ค่อยเกิดนะคะเกิดน้อยนะคะมีน้อยนะคะทีนี้นะคะตัวเอนโดสเปิร์มเนี่ยมีผลยังไงคือเอนโดสเปิร์มน่ะเป็นอาหารของพืชบางชนิดแล้วเขามีน้อยเกินไป มีน้อยไม่พอสำหรับเลี้ยงตัวอ่อนทำให้ตัวอ่อนเจริญเติบโตไม่ได้หรือเจริญเติบโตช้านะคะก็จะพบในพวกกล้วยไม้นะคะ ต่อมาค่ะตัวสารเคมีค่ะมีสารเคมีบางอย่างที่สามารถยับยั้งการงอกของเมล็ดได้นะคะอย่างเช่นนะคะกรดแอบไซซิกนะคะกรดแอบไซซิกเดี๋ยวน้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับสารเคมีที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชอีกทีนะคะในวิดีโอหลังๆเนาะ ซึ่งกรดแอบไซซิกนี่นะคะจะพบนะคะในพวกพืชที่เป็น พวกพีชนะคะเชอร์รี่แล้วก็แอปเปิลนะคะจะเกิดภาวะนี้ขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูการตรวจสอบคุณภาพของเมล็ดว่าเมล็ดพืชนั้นเนี่ยมีคุณภาพดีหรือมีคุณภาพไม่ดีเขาใช้วิธีอะไรตรวจสอบวิธีที่ใช้ในการตรวจสอบนะคะเมล็ดก็ต้องงอกดังนั้นเขาก็เลยตรวจสอบโดยใช้ดัชนีการงอกของเมล็ด ดัชนีการงอกของเมล็ดอันนี้มีในข้อสอบนะคะวิธีหาก็คือเราจะเอาผลบวกของจำนวนต้นที่งอกในแต่ละวันหารด้วยวันที่งอกก็คือเอาเมล็ดมาปลูกแล้วเราก็ดูว่ากี่วันเขาจะงอกแล้วงอกเนี่ยใช้เวลา งอกใช้เวลากี่วันแล้วงอกขึ้นมาแล้วได้กี่ต้นนั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจอันนี้นะคะตัวอย่างอย่างเช่นนะคะปลูกเมล็ดพันธุ์ A กับพันธุ์ B เมล็ดพันธุ์แตกต่างกันนะคะอาจจะเป็นพืชชนิดเดียวกันแต่คนละพันธุ์เนาะให้เวลานะคะ5วันในการปลูกนะคะพบว่า 1-2 วันแรก A และ B ไม่มีการงอกขึ้นมาเลยนะคะอันนี้ช่องนี้ช่องเมล็ดพันธุ์ A กับ B ช่องขวามือนี้คือว่างอกขึ้นมากี่ต้นช่องทางซ้ายมือสุดก็คือจำนวนวันที่เขาเกิดการงอก ปรากฏว่าวันที่3นะ A งอกออกมา20เมล็ด20 เมล็ดงอกมาได้ B ก็ 20 เมล็ดเหมือนกันวันที่4นะคะ A งอก 40 เมล็ด B งอก 30 วันที่ 5 A งอก 10 B งอก 40ดังนั้นเราก็มาพิจารณาว่าสรุปแล้วเมล็ดพันธุ์ A กับ B อันไหนมีคุณภาพมากกว่ากันนะคะเราก็หาดัชนีการงอก ดัชนีการงอกของเมล็ดพันธุ์ A เราก็เอาจำนวนต้นที่งอกในแต่ละวันหารด้วยวันที่งอกดังนั้นเขาเริ่มงอกวันที่ 3 วันที่ 3 A งอก 20 ต้นก็เป็น 20 ส่วน 3 ต้นที่งอกคือ 20 ใช้เวลา 3 วันก็ส่วน 3 นะคะ ต่อมานะคะยังไม่หมดค่ะวันที่ 4 เขาก็งอกอีกนะคะ ใช้งอกทั้งหมด 40 ต้นก็เป็น 40 ส่วน 4 และวันที่ 5 เขาก็งอกอีกงอกทั้งหมด 10 ต้นก็เป็น 10 ส่วน 5 20 ส่วน 3 บวก 40 ส่วน 4 บวก 10 ส่วน 5 นะคะ เอามาหารแล้วก็บวกกันเรียบร้อยนะคะ ได้เป็น 18.67 นั่นเอง อันนี้คือดัชนีการงอกของเมล็ด A ส่วนดัชนีการงอกของเมล็ด B ก็เหมือนกันค่ะ B เนี่ยเริ่มงอกวันที่ 3 เนาะ วันที่ 3 20 ต้นก็เป็น 20 ส่วน 3 วันที่ 4 30 ต้นเห็นไหมคะ ก็เป็น 30 ส่วน 4ค่ะวันที่ 5 40 ต้นก็เป็น 40 ส่วน 5 นะคะ เอาหารกันแล้วค่อยเอามาบวกกันนะคะ หารกันก่อนทีละอันนะคะ แล้วก็เอามาบวกกันรวมกันได้เป็น 22.17 นั่นหมายความว่าดัชนีการงอกของ A นั้นสูงกว่า B เอ้ยขอโทษทีค่ะ ดัชนีการงอกของ B นะคะ เพราะว่าเป็น 22.17 มากกว่า A A มีค่าเท่ากับ 18.67 นะคะ ดังนั้นเมล็ดพันธุ์ B เนี่ยเราถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงกว่า เพราะว่ามีดัชนีการงอกมากกว่านั่นเองค่ะ เราสรุปได้ว่านะคะเมล็ดพืชนะคะมีความสำคัญต่อการเป็นต้นอ่อนอย่างมากเลยนะคะ โครงสร้างของเมล็ดพืชนะคะ หลักๆเลยภายนอกก็คือเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ ที่เจริญเติบโตมาจากผนังของออวูนะคะ แล้วก็ภายในทั้งหมดเนี่ยก็คือตัวของ embryo หรือว่าตัวอ่อนนั่นเองก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะคะ น้องๆก็ไปทำความเข้าใจแล้วก็จดจำส่วนประกอบต่างๆนะคะ รวมถึงนะคะพิจารณาว่าอะไรเป็นปัจจัยต่อการงอกของพืชบ้างนะคะ แล้วก็เราสามารถวัดดัชนีการงอกของพืชได้อย่างไรนะคะ หวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเก็บเอาไว้ดูต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดแชร์นะคะ เพื่อจะได้ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ